เปิดโลกยางในวันนี้จะนำเสนอวัสดุปลูกเพื่อปลูกยางพาราโดยการติดตาในหลุมปลูก การปลูกยางพาราโดยติดตาในหลุมปลูกเป็นทางเลือกที่จะได้ต้นยางพาราที่มีระบบรากแข็งแรงสมบูรณ์มีการเจริญเติบโตสม่ำเสมอทั้งแปลง และไม่ต้องขุดถอนย้ายปลูกต้นยางอีกจึงเหมาะสำหรับพื้นที่ที่กระแสลมแรงพัดผ่านเป็นประจำ การให้ผลผลิตของการปลูกโดยติดตาในหลุมปลูกมีระยะเวลาใกล้เคียงกับการปลูกโดยใช้ต้นตอตา การปลูกแบบนี้จะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นกล้ายาง ความอุดมสมบูรณ์ของกิ่งตายาง และความชำนาญในการติดตายาง ซึ่งปัจจุบันนี้มักจะหาผู้ชำนาญในการติดตาได้ยากมาก จึงทำให้การปลูกโดยติดตาในแปลงนิยมกันน้อย การปลูกสามารถปลูกได้ทั้งเมล็ดยางสดและเมล็ดยางงอก แต่ควรปลูกด้วยเมล็ดยางงอก เพราะจะทำให้ได้ต้นยางที่โตสม่ำเสมอ และลดการเสี่ยงจากเมล็ดไม่งอก วิธีปลูกให้ใช้ไม้ปลายแหลมสักหลุมลึกประมาณ สามเซนติเมตร นำเมล็ดยางงอกพันธุ์พื้นเมืองที่เตรียมไว้ หลุมละ สาม เมล็ด วางเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า แต่ละเมล็ดห่างกันประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร ให้ด้านบนของเมล็ดคว่ำลง กลบดินให้พอมิดเมล็ด เมื่อกล้ายางอายุ หกถึงแปด เดือน หรือมีเส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นไม่ต่ำกว่า หนึ่ง เซนติเมตร ที่ความสูง สิบ เซนติเมตร จากพื้นดินแล้ว ให้ทำการติดตาทั้งสามต้น หลังจาก ยี่สิบเอ็ด วัน ตรวจสอบผลการติดตา หากติดตาได้สำเร็จมากกว่า สอง ต้นต่อหลุม ก็ให้ตัดยอดต้นที่สมบูรณ์ที่สุดในระดับความสูง สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร โดยตัดเฉียงเป็นมุม สี่สิบห้า องศา ลงไปทางด้านตรงข้ามกับแผ่นตา เพื่อป้องกันน้ำฝนไหลเข้าแผ่นตา หลังจากหนึ่งเดือนผ่านไป หากตาของต้นที่ตัดยอดแล้วยังไม่แตกตา ก็ให้ทำการพิจารณาตัดยอดต้นอื่นต่อไปทีละต้น หากตาของต้นยางที่ตัดแตกยอดออกมาแล้ว ก็ให้ถอนต้นตอตายางต้นอื่นออก เหลือต้นที่แตกตาเพียงต้นเดียว เพื่อที่จะเจริญเติบโตต่อไป ต้นยางที่ถอนออกสามารถนำมาใส่ถุง เพื่อใช้สำหรับปลูกซ่อมหรือจำหน่ายต่อไปได้ เวลาของเปิดโลกยางในวันนี้หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ